เงินทุกคนมีไม่เท่ากัน แต่เวลาทุกคนมีเท่ากัน และผมก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เช้าวันนี้แจ่มใสผมมีโปรแกรมจะไปไหว้พระที่วัดเขาตะแบก และถ่ายรูปคู่กับสะพานกระจก แต่ต้องมายกเลิกโปรแกรมนี้ เพราะว่าด้วยจำนวนคนที่มาก ผมและครอบครัวจึงเปลี่ยนโปรแกรมมานั่งจิบกาแฟณร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนัก บรรยากาศภายในร้านค่อนข้างโปร่งโล่งสบาย กระจกเยอะ มองเห็นวิวเขาและอ่างเก็บน้ำหนองค้อซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนัก พี่กัตและพี่เมมโม่จึงเป็นคนอาสาที่จะพาพวกเราไปดูในจุดต่างๆ พอเพจเจอร์ดัง ได้อาหารและขนม ทำให้ผมนึกถึงขนมตอนเด็กๆที่มีขายตามร้านขายของชำทั่วไป ไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ที่คิดยังไงก็คิดไม่ออกก็ต้องไปแต่เซเว่นเท่านั้น พวกเรามาถึงไม่ทันไรก็สั่งอาหารมากมายจนลืมไปว่าจะกินกันหมดหรือไม่ แต่สุดท้ายก็กินจนหมด
หิวข้าวใช่ไหมครับ คุณหิวข้าวใช่ไหม
โอ้โห
ตอนนี้อร่อยมาก
เห็นสิ
ป้าไม่เห็นเหรอ
เห็น
แต่ทำไมป้าไม่มองเลย
อืม
อะไรไม่ต้องแอบเลยอ้วน
ผมนี่สงสารผู้หญิงคนนี้เหลือเกิน คิดว่าจะได้มาจิบกาแฟชิลๆซะแล้ว แต่ต้องมานั่งทำงานหนักๆในวันที่ชิลๆ นั่งดูลูกเล่นมือถือ ทำให้ผมนั่งคิดถึงตอนเด็กๆ ว่าอายุเท่านี้ผมทำอะไรอยู่ ในคลิปนี้ที่ร้านคิงคองเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับเมนูค่ะ
อร่อยอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับกดไลค์กดไลค์กดไล
อร่อยครับ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์หน่อยครับ
ค์กดไล ค์แจ่มใสกดไลค์ให้
แนะนำนะครับให้มาที่วัดเขาตะแบกครับผมเลยวัดเขาตะแบกมานิดนึงเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ไม่เกิน
อร่อยอร่อย
50
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
วิวสวยบริการดีค่ะ
กาแฟ ถ้า คนชอบกินเข้มมาได้นะครับ
เข้ม สุด
ร้านนี้กาแฟคั่วเข้มครับ ไม่ออกแนวเปรี้ยวนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ย